เล่าเรื่องหลอน Channel ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ถ้าพร้อมแล้วผมขอให้ทุกคนปิดห้องปิดไฟ แล้วไปฟังพร้อมกันเลยครับ ในยุคสมัยที่ไฟฟ้าน้ำประปายังเข้าไม่ถึง สมัยนั้นโจรขโมยมีมาก แต่ที่เลื่องชื่อที่สุดก็คือไอ้เสือหาญ มันเป็นทั้งเสือปล้นฆ่าและเป็นทั้งเสือสมิง ในซุ้มโจรของมันนั้นตั้งอยู่ในป่าอย่างเปิดเผย ไม่เกรงต่ออำนาจกฎหมายเพราะไม่มีใครหาญไปต่อกลอนกับมัน อาจจะเป็นเพราะมันจำแลงแปลงกายเป็นเสือได้แล้วก็ยิงฟันไม่เข้า พี่หานเขาว่าที่หมู่บ้านทุ่งหงได้มีครอบครัวหนึ่งที่อยู่ไกลออกไปจากชาวบ้านหลังอื่นๆว่ากันว่ามันร่ำรวยมาจากการทำไร่ผลไม้เมืองหนาวเพิ่งจะมาปลูกบ้านหลังใหม่และที่สำคัญมีลูกสาววัยสิบห้าที่สวยสะพรั่งถึงสองคนทั้งคู่เป็นฝาแฝดในวัยขบพ่อคิดว่าน่าจะยังสดใหม่อยู่ ฮ่าเอ็งทำได้ดีมากไอ้เบิ้มข้าคิดว่าข้ากับเอ็งสองคนก็พอละมั้ง ไอ้เสือหาญเอ่ยบอกกับลูกน้องคนสนิท เมื่อไหร่สั่งมาเลยลูกพี่ข้ากระเฮี้ยนกระหือรืออยากจะไปเสียตอนนี้เลย อยากไปคืนนี้ก็ไปคืนนี้สิวะคนอย่างข้าเสือหาญไม่เคยรออะไร ไอ้เพอมึงดูแลซุ้มโจรของข้าให้ดีด้วยอย่าให้ออกไปเพ่นพ่านข้างนอกล่ะกินเหล้าได้แต่อย่าให้ถึงก่อนกินเป็นคนไม่ใช่เมามาแล้วเป็นหมาเสียล่ะ เข้าใจครับพี่หานพี่เบิ้มณบ้านไม้หลังงามที่เพิ่งปลูกเสร็จยังไม่ถึงปี เจ้าเรืองกับนางพรสองผัวเมียที่เก็บหอมรอมริบมาตั้งแต่เพิ่งจะแต่งงานกันใหม่ๆบวกกับความขยันของทั้งสองจนมีเงินเก็บมากพอที่จะสร้างบ้านให้ลูกสาวทั้งสองให้แข็งแรงเพื่อความปลอดภัย ดาวเรืองและบานเย็นลูกสาวทั้งสองที่เป็นฝาแฝดก็มีหน้าตาและผิวพรรณสวยงามสะอาดสะอ้าน หนุ่มๆในหมู่บ้านต่างก็เฝ้ามองลูกสาวบ้านนี้ราวกับดอกฟ้ากับป่าวัด นี่ก็เริ่มจะหนาวแล้วพรุ่งนี้ข้าจะพาพวกเองสองคนกับแม่เข้าเมืองกันจะไปหาเสื้อผ้ากันหนาวไว้ใส่แล้วอีกอย่างพวกเองสองคนก็เริ่มเป็นสาวแล้วของอะไรที่ผู้หญิงเขาใช้กันข้าว่าเองสองคนก็น่าจะมีใช้ตามวัยเหมือนกับคนอื่นๆผู้เป็นพ่อเอ่ยบอกกับลูกทั้งสอง จริงๆเหรือจ๊ะพ่อข้าอยากได้เสื้อกันหนาวใหม่สวยๆกับกางเกงเหมือนกับคนในเมืองใส่กันนะจ๊ะพ่อข้าเห็นคนที่มาแจกของใส่แล้วสวยมากเลย บานเย็นพูดขึ้น แล้วเอ็งล่ะอยากได้อะไรดาวเรือง ข้าไม่อยากได้อะไรหรอกจ้ะพ่อเสื้อกันหนาวก็ยังคงมีใช้ได้อีกหลายปีเลยแหละ ไม่เป็นไรหรอกพรุ่งนี้อยากได้อะไรก็เลือกเอาก็แล้วกันคืนนี้ไปนอนกันเถอะจะได้รีบตื่นแต่เช้า ด้านไอ้เสือหาญนั้นมันได้ถ่ายทอดวิชาให้กับไอ้เสือเบิ้มเพื่อจะช่วยมันเป็นหูเป็นตาแทนมัน จนไอ้เบิ้มก็ได้วิชาเสือสมิงมากลายร่างเป็นเสือได้เช่นกัน และตอนนี้มันก็ได้เข้ามาแอบซุ่มดูอยู่สักพักใหญ่ๆแล้ว ก่อนที่เด็กสาวทั้งสองจะเดินเข้าไปในบ้าน เสียงโห้งหึมก็ดังขึ้นตรงตีนบันไดห้าขั้น ทั้งสี่มองด้วยความตกใจทำอะไรไม่ถูก เป็นไอ้เรืองที่ได้สติก่อนมันจึงตะโกนขึ้นสุดเสียง รีบเข้าไปด้านใน พูดยังไม่ทันจะจบมันก็กระโจนเข้ามาขย่ำเจ้าเรือง ส่วนนางพรนั้นเมื่อเห็นว่าเจ้าเรืองถูกกัดไปแล้ว มันจึงผลักลูกทั้งสองเข้าไปด้านในแล้วสั่งให้ปิดประตู เป็นจังหวะเดียวกันที่ไอ้เสือเบิ้มมันกระโจนเข้าใส่พอดี ขย่ำและกระชากทำให้ทั้งสองขาดใจตายในที่สุด ดาวเรืองกับบานเย็นยืนมองภาพนั้นด้วยความตื่นตะลึง แต่แล้วสิ่งที่ทำเอาทั้งสองต้องช็อกหนักไปอีก เมื่อเสือสองตัวที่ฆ่าพ่อแม่เธอตายบัดนี้ได้กลายร่างเป็นคนอย่างน่าอัศจรรย์ ฮ่าสวยจริงๆน้องสาวมามามาสนุกกันดีกว่า อย่าอย่าทำอะไรข้าสองคนพ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยด้วยจ้า ไอ้โจรชั่วทั้งสองมันไม่ได้สนใจคำอ้อนวอนของเธอทั้งสองคนเลย กระชากแขนของสองพี่น้องเข้าไปในห้องแล้วกดร่างอันบอบบางลงกับพื้น ร่างนั้นดิ้นรนเอาตัวรอดซึ่งเป็นการปลุกกำหนัดของสองโจรชั่วร้ายที่มีนิสัยชอบความรุนแรง มันกระชากเสื้อทั้งสองพี่น้องแล้วยัดเยียดสิ่งที่น่ากลัวให้ สองพี่น้องกรีดขึ้นสุดเสียงก่อนจะหมดสติไป ผลัดเปลี่ยนเวียนวนอยู่สองคนจนหนำใจจนสองพี่น้องได้ขาดใจตายไปด้วยความแค้น จากนั้นโจรชั่วทั้งสองก็จากไปทิ้งซากสี่พ่อแม่ลูกนอนตายอย่างอเดจอนาถ ด้วยเพราะบ้านอยู่ห่างไกลจากบ้านคนอื่นๆจึงไม่มีใครรู้เรื่อง จนกระทั่งเวลาผ่านไปหลายวันกลิ่นจึงเหม็นตลบอบอวน ทำให้ชาวบ้านที่ต้องเดินผ่านบ้านแกไปทำไร่หรือหาของป่า เมื่อผู้คนเดินผ่านไปมาได้กลิ่นและอดสงสัยไม่ได้ ไอ้สมไอ้สมข้าว่ากลิ่นมันแปลกๆนาแล้วอีกอย่างพักนี้ก็ไม่เห็นหน้าป้าพรกับผัวแกเลยเราไปดูกันไหม จะดีหรือว่าจำเนียง แต่กลิ่นนี้มันเพิ่มความรุนแรงขึ้นทุกวันดูหน่อยก็ดีว่า ว่าแล้วทั้งสองจึงดึงผ้าขึ้นมาปิดจมูกแล้วเดินเข้าไป ประตูถูกเปิดไว้ยังไงก็ยังอยู่อย่างนั้น ผีพี่พี่พี่สมผีเรารีบไปบอกผู้ใหญ่เธอเร็ว ด้วยสภาพที่ขึ้นอืดและถูกขบกัด มันทำเอาสองผัวเมียถึงกับต้องวิ่งออกมาอย่างไม่คิดชีวิต ไม่นานก็มาถึงบ้านผู้ใหญ่ด้วยอาการลนลาน ใจเย็นๆก่อนเอ็งสองคนหายใจเข้าลึกๆสงบจิตสงบใจก่อนแล้วค่อยเล่า ผู้ใหญ่บุญยืนว่า เป็นนานกว่าที่ทั้งคู่จะปากคอหายสั่นแล้วถึงเริ่มเล่าเรื่องทุกอย่างให้ทุกคนฟัง ผีผู้ใหญ่ผีบ้านป้าพรลุงเรืองตายยกครัวศพอืดเหม็นคลุ้งออกมาจนถึงข้างนอกบ้านข้าสองคนไปไร่เดินผ่านได้กลิ่นรุนแรงขึ้นทุกวันแต่เห็นเปิดประตูบ้านไว้แต่ไม่เห็นทั้งสี่คนเลยวันนี้เลยชวนกันเข้าไปดูสภาพศพและอืดทั้งคู่ส่วนนางดาวเรืองกับนางบานเย็นนั้นข้าไม่เห็นคิดว่าน่าจะอยู่ด้านในนั่นแหละ หาแย่แล้วพวกเราไปดูกันเถอะ ผู้ใหญ่บุญยืนว่าพร้อมกับเดินนำไปทันที แต่เมื่อมาใกล้บ้านระยะเป็นร้อยเมตรก็ได้กลิ่นแล้ว ข้าก็ไม่รู้ว่ามันตายกันเมื่อไหร่สภาพเหมือนกับถูกสัตว์ทำร้ายส่วนลูกของมันดูก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นข้าว่าเราช่วยกันเผาให้มันเสียเถอะถือว่าเป็นครั้งสุดท้ายก็แล้วกัน แล้วบ้านไม้สักหลังงามก็ถูกเผาไปพร้อมกับร่างของเจ้าของบ้าน จากนั้นก็ไม่มีใครกล้าผ่านหน้าบ้านของทิดเรืองอีกเลย บางครั้งก็ได้ยินเสียงโครกน้ำพริก เสียงคุยกันและเสียงกรีดร้องของสองพี่น้อง ส่วนไอ้เสือหาญนั้นก็ยังคงออกปล้นฆ่า ถ้าเป็นผู้หญิงหน้าตาดีมันจะกระทำชำเราแล้วส่งต่อให้ลูกน้องของมันจนเหยื่อขาดใจตาย ที่ไม่ตายมันก็จะฆ่าทิ้ง ปีนี้ฝนแล้งไปทั่วทุกหัวระแหง ไม่ว่าจะปลูกพืชเลี้ยงสัตว์หรือหาของป่าที่สำคัญน้ำกินน้ำใช้ก็ยังไม่มี ชาวบ้านกะเหรี่ยงที่อยู่คนละฟากฝั่งเขากับบ้านทุ่งโฮง ต้องอพยพกันเดินข้ามเขาจากฝั่งโน้นมากันทั้งหมู่บ้าน รวมกลุ่มกันไว้นะพวกเราไม่ว่าจะนอนจะไปไหนก็ไปเป็นกลุ่ม พ่อเฒ่าลมที่เป็นหัวหน้าในการเดินทางครั้งนี้ การเดินเป็นชาวคณะที่ตามแกมานั้นสี่ห้าครอบครัว อาวุธก็มีแค่ปืนแก๊ปหน้าไม้และมีดพระ ใช้เวลาเดินเท้ารอนแรมมาสองคืนสามวันก็มาถึงที่ ที่จะใช้ตั้งหมู่บ้านเพราะเดินลงไปก็พบกับลำธารแล้ว แถวนี้มีป่าไผ่จำนวนมากและมันก็เป็นของจำเป็นในการสร้างบ้านสร้างเรือนของพวกเขา แต่พวกเขาไม่รู้เลยว่ามันใกล้กับซุ้มโจรของไอ้เสือหาญ เมื่อตัดไม้ดังสถานป่าทำเอาไอ้เสือหาญรำคาญจึงสั่งลูกน้องไปดู พี่หาญมีพวกกะเหรี่ยงกลุ่มหนึ่งนับได้ประมาณยี่สิบกว่าคนมีทั้งคนแก่แล้วก็เด็กดูเหมือนว่าพวกมันจะมาตั้งรกรากที่ริมน้ำห้วยโนน ฮ่าดีดีมากมาถึงที่แบบนี้สิจะได้ไม่ต้องเหนื่อยไปกันไว้ไอ้เบิ้ม ลูกพี่ลูกพี่จะไม่ให้พวกข้าตามไปด้วยหรอกหรือ ไม่ต้องแค่นี้เองข้ากับไอ้เบิ้มไปตะปบหัวคนละทีแค่นี้ก็เรียบร้อย ขณะนี้ใกล้เวลาสิ้นแสงอัสดง พวกผู้ชายสี่ห้าคนเอาไม้มาตีกับต้นไม้เป็นเพิงพักเล็กๆเพื่อกันน้ำค้าง แต่แล้วเสียงโฮกหึมกับเสียงอื้ออึงก็โกลาหลขึ้น ปืนสองสามกระบอกพยายามเล็งหาจุดที่บัดนี้มันยังไม่เผยตัวตนออกมา เพียงไม่นานเสือใหญ่ยาวแปดศอกก็ออกมาจากแนวป่าคนละด้าน มันกระโจนเข้าตบเหล่าพวกกะเหรี่ยง บ้างก็ถูกกัดบ้างก็ถูกตบ แต่หนึ่งในนั้นได้มีเด็กชายวัยสิบสามที่เป็นคนที่มีไหวพริบ มันแซงล้มตัวนอนลงคลุกกับเลือดของเพื่อนชนเผ่าแล้วก็นอนคว่ำหน้าแน่นิ่งแกล้งตาย ด้วยความที่ยังเด็กจึงไม่ได้รับความสนใจนัก เสียงปืนดังขึ้นติดกันสามนัดแล้วก็แผดเสียงร้องด้วยความเจ็บปวด จากนั้นทุกอย่างก็เงียบลง กลิ่นคาวเลือดเหม็นคลุ้งไปทั่วบริเวณ แต่สิ่งที่ทำให้เจ้าเด็กขยินต้องตกใจไปอีกนั่นก็คือ เสียงหัวเราะและเสียงคุยกันของพวกเสือหาญ ฮ่าไม่นึกว่ามันจะง่ายได้อย่างนี้เลยว่ะ ไอเสือหาญหัวเราะรา มึงไปขนตัวมันดูสิว่าพอจะมีของมีค่าติดตัวกันบ้างหรือเปล่าขนแต่ผู้ใหญ่ก็พอนะเสียเวลา เพียงไม่นานพวกมันก็จากไปพร้อมกับข้าวของจำนวนหนึ่งที่พอจะมีประโยชน์ พวกมันก็จากไปทิ้งเจ้าเด็กกะเหรี่ยงที่นอนกองกับซากศพ กระทั่งความกลัวบีบให้มันสิ้นสติไป เวลาผ่านไปหลายชั่วโมงขยินก็ได้สติ แสงสว่างวอมแวมกระทบจากสู่ได้ก็เลือนลางราวกับความฝัน ก่อนที่มันจะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆจนเขาดีดตัวผึ่งขึ้น อย่าอย่าทำอะไรข้าเลยอย่าทำอะไรข้าข้ากลัวแล้ว เด็กชายกระถดตัวหนีจนหลังกระทบกับผนังถ้ำอันเย็นเฉียบ เจ้าหนุ่มไม่ต้องกลัวข้าเป็นคนช่วยเจ้าเองส่วนพวกของเจ้าตายหมดและดูเหมือนว่าเจ้าจะไม่ได้รับบาดเจ็บเหมือนคนอื่นๆนะไม่รู้ว่ารอดจากไอ้เสือหาญมาได้ยังไง ข้าแกล้งตายโดยการดิ้นทับเลือดแล้วนอนคว่ำหน้าจึงรอดมาได้นี่แหละพ่อลุงตอนนี้ข้าไม่มีใครแล้วข้ากลัวข้าขออยู่เป็นคนรับใช้ที่นี่ได้ไหมพ่อลุงไหนๆท่านก็ช่วยข้ามาแล้วให้ข้าเป็นคนรับใช้ของท่านเถิดนะพ่อลุง ไม่ได้ไม่ได้ที่ข้าช่วยเองมาไม่ได้ช่วยเองมาเป็นคนรับใช้แต่ข้าจะให้เองมาเป็นลูกศิษย์ข้าจะสอนวิชาให้เองเพื่อไปแก้แค้นไอ้เสือหาญเองอยากแก้แค้นมันไหม อยากสิข้าอยากแก้แค้นให้พ่อแม่และน้องข้าพ่อลุงสอนข้าด้วยเถอะ ได้สิได้สิต่อไปเรียกข้าว่าอาจารย์นะเข้าใจไหม ข้าเข้าใจแล้วอาจารย์ เออดีมากการแก้แค้นสิบปีก็ไม่สายตอนนี้เองอายุครบสิบสามไม่เกินอีกสองปีรับรองว่าเองจะแก้แค้นมันได้แน่ พ่อเฒ่าเสมิงฝึกสอนให้เจ้าขยินอย่างหนัก และมันเองก็ไม่เคยจะย่อท้อ ก่อนที่เองจะไปจัดการกับพวกมันมันต้องมีชั้นเชิงหน่อยข้ามีผู้ช่วยให้เองสองคน ผู้ช่วยหรืออาจารย์ ใช่นางดาวเรืองกับนางบรรเย็นมันถูกเสือไอ้หาญฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยมและมันก็รอวันที่จะแก้แค้น ว่าแล้วพ่อเฒ่าก็เรียกวิญญาณของทั้งสองมา เองทั้งสองคนมาแล้วหรือข้าจะให้เองไปล่อไอ้พวกนั้นออกมาทีละคนสองคนแล้วช่วยกันจัดการพวกมันเพื่อเป็นการตัดกำลัง ได้พ่อเฒ่าคืนนี้ข้ากับบานเย็นจะลองเข้าไปดูได้ข่าวว่าเอเสือมันไม่อยู่ที่ซุ้มโจรของมัน ถ้าอย่างนั้นคงไม่มีตอนไหนที่จะเหมาะเท่ากับตอนนี้แล้วแหละณซุ้มโจรเสือหาญ เหล่าลูกสมุนของมันกลุ่มหนึ่งกำลังนั่งดื่มกันจนได้ที่ เหล้ายาปลาปิ้งพร้อมนี่ถ้าได้สาวๆมานอนกอดสักคนสองคนคงจะดีไม่น้อย เสียงอ้อแอดังขึ้น จริงๆหรือจ๊ะพี่ข้าสองพี่น้องหลงทางมาถ้าพวกพี่ไม่ว่าอะไรข้าสองพี่น้องขอนอนกอดพี่ด้วยจะได้ไหมจ๊ะ สองสาวนุ่งผ้าสิ้นสีน้ำตาลเข้มดั่งสาวบ้านป่าทั่วไป แต่ที่ไม่เหมือนก็คือทั้งสองนุ่งมันสั้นขึ้นมาบนเข่า โชว์ผิวพรรณนวลเนียนที่พอจะโชว์ได้ โอ้โห สวยสวยเหลือเกินไม่ได้ก็โง่ตายแหละ เฮ้ยเฮ้ยสวยๆแบบนี้จะไม่แบ่งกันเลยเหรอวะ ไม่ต้องกลัวหรอกพี่รับรองว่าได้กันทุกคน เสียงหวานใสออกมาจากปากสีแดงระเรื่อของสองสาว เพียงไม่นานที่สองสาวกอดแขนเพื่อนของมันเข้าไปในห้อง ชั่วครู่ไม่นานก็ได้ยินเสียงแหกปากร้องลั่น ฮ่าถึงกับร้องขอชีวิตเลยหรือวะน่าจะเด็ดจริง ไอ้คนแรกถูกหักคอจนหมุนได้รอบ เพียงไม่นานสองสาวก็ออกมา ทำไมเร็วนักนะจ๊ะน้องสาว แหมก็เพื่อนพี่ใจเสาะเองนี่จ๊ะว่าแต่ต่อไปนี้ใครต่อดีเอ่ย ข้าก่อนข้าก่อนไม่เอาข้าก่อนสิ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้กันทุกคนถ้าอย่างนั้นก็เอาตรงนี้เลยแล้วกัน พื้นที่ถูกเคลียร์จนสิ้น สองสาวทอดกายขาวผ่อนลงที่แคร่ไม้ไผ่ที่พวกมันนั่งอยู่ พวกมันกระเฮี้ยนกระหือรือ ถอดเสื้อผ้าและปลดกางเกงออกโถมทับลงไปที่ร่างบอบบาง แต่แล้วกลิ่นเหม็นสาบรุนแรงทำเอาพวกมันส่างเมา เมื่อเงยหน้าขึ้นก็ต้องแหกปากร้องลั่น ช่วยช่วยด้วยผีช่วยช่วยด้วยปล่อยกูสิวะไอ้ผีบ้า สองชีวิตถูกรัดแรงขึ้นเรื่อยๆจนหายใจไม่ออกดวงตาเหลือกลานขาดใจตายไปในที่สุด ส่วนคนอื่นๆก็วิ่งหนีกันกระเจิดกระเจิง เข้าทางของขยินที่แปลงร่างเป็นเสือใหญ่ มันกระโจนเข้าขบกัดจนพวกสมุนจนบาดเจ็บล้มตายกันสิ้นพิษสง เมื่อจัดการตามแผนเสร็จก็กลับมายังถ้ำลึกลับหลังน้ำตก ดีมากเรามีชัยไปกว่าครึ่งเมื่อมันมาเราจะดักจัดการมัน ด้วยวิธีไหนล่ะอาจารย์ เมื่อมันกลับมามันจะต้องมาหาข้าที่นี่และคิดว่าเป็นฝีมือของข้าเองต้องขุดหลุมขวากไว้เพื่อรอดักมันนิสัยไอ้เสือหาญมันเป็นคนเลือดร้อนเองต้องดักรอจัดการมันเมื่อทำให้มันโกรธแล้วมันจะกวาดตามเองเองก็แค่ล่อมันไปยังหลุมเท่านั้นก็น่าจะเรียบร้อย การลงมือทำตามแผนจึงเริ่มขึ้น ด้วยความที่เขาเป็นชนเผ่ากะเหรี่ยง เรื่องการทำหลุมดักสัตว์ได้เห็นและช่วยพ่อทำบ้าง จึงไม่ยากนักที่เขาจะจัดการ โดยมีสองพี่น้องมานั่งให้กำลังใจ ดึกสงัดในคืนนั้นหลังจากไอ้เสือหาญกับไอ้เบิ้มกลับมาจากการนำของไปขายในเมือง เห็นว่าซุ้มโจรของมันถูกถล่มราบผู้คนล้มตายไปมาก ที่ยังเหลือชีวิตอยู่เพียงสามคนที่อาการหนักสะบักสะบอม มันเกิดอะไรขึ้นใครว่ากล้าเข้าถ้ำเสือรนหาที่ตายแท้ๆ หรือว่าพวกมันจะเป็นเจ้าหน้าที่ ไม่หรอกพี่มันเป็นผีสาวสองคนกับเสือใหญ่อีกหนึ่งตัว อิงว่ายังไงนะผีอย่างนั้นเหรอเหลวไหลผีก็คือผีมันจะได้แค่ไหนหรอกมันจะมาหักคอพวกเองได้ยังไง จริงๆลูกพี่พวกมันมาด้วยกันผีสองเสือหนึ่ง คนที่ทำได้ขนาดนี้มันจะต้องมีฝีมือไม่เบาเลยจริงๆ หรือว่าเป็นไอ้พวกที่เราปล้นฆ่าแต่พวกมันตายไปแล้วไปสิงสู่เสือด้วยแรงแค้นแล้วกลับมาจองล้างจองผ่านพวกเรา ต่อให้มันไปไหนกูจะตามไปจัดการกับพวกมันพวกมันเหลือแค่กันสามคนแต่ละคนอาการหนักๆทั้งนั้นจัดการพวกมันซะแล้วเผาซุ้มโจรนี้ให้วอด สมุนสามคนที่รอดใจหายวาบที่กัดฟันอดทนรอนายของมันก็หวังว่าจะได้รับการรักษาดูแล พี่หานพี่หานอย่าอย่าทำพวกข้าเลยช่วยพวกข้าด้วยเถิด ข้าก็กำลังให้เบิ้มช่วยอยู่นี่ไงล่ะอย่างน้อยพวกมึงจะได้ไม่ต้องทรมานนานๆเสียงกึกก้องกัมปนาทไปทั่วราวป่าด้วยเพราะความเงียบในเวลาดึกสงัดแบบนี้ หลังจากนั้นจึงให้ไอ้เบิ้มจุดไฟเผาด้วยความคับแค้นใจ กว่าจะก่อตั้งมาจนมีลูกน้องสามสิบสี่สิบใช้เวลาไปไม่น้อยไม่ว่ามันเป็นใครกูจะต้องเอาเลือดมันมาล้างตีนให้ได้ ขณะนี้มันหารู้ไหมว่าตอนที่มันเอาสินค้าไปส่งในเมืองได้มีกองกำลังและเจ้าหน้าที่ตามมันมาถึงสิบนาย นำมาด้วยผู้กองกำพลและจ่าดม ผู้กองนั่นมันเกิดอะไรขึ้นกับซุ้มโจรของมัน จ่าดมถามนายของมันอย่างงงๆนั่นนะสิจ่าเราอุตส่าห์ติดตามมาจนมารู้ที่อยู่หรือมันจะเผาทำลายหลักฐาน ไม่น่าจะเป็นไปได้ต้องเกิดอะไรขึ้นกับพวกมันแน่ๆ เอาอย่างนี้แล้วกันจ่านำกำลังห้านายไปทางด้านหลังส่วนผมจะดักอยู่ทางด้านหน้า เมื่อสั่งการเสร็จก็แยกย้ายกันไป เมื่อเห็นว่าด้านในเงียบลงจึงเดินเข้าไปอย่างไม่ระวัง พี่หานไม่ต้องตามให้เหนื่อยพวกมันมานี่ไง กล่าวจบก็ชักปืนออกมายิงโดยไม่ทันได้ตั้งตัว ไอหานไร่พระเวทกลายเป็นเสือใหญ่ในทันที บานเย็นกับดาวเรืองบังกระสุนไอ้เบิ้มไว้แล้วก็ลากจ่าดมออกมา แต่ทว่าลูกน้องทั้งห้าดับสนิท ผู้กองครับผู้กองหนีเร็วเสือ จ่าดมกล่าวอย่างละล่ำละลาก แต่ช้าไปเสียแล้วเมื่อไอ้ลายไล่กวดตามหลังมา ผู้กองกำพลใส่ปากกระบอกปืนไปมาแต่จังหวะลั่นกระสุนไม่ได้ แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อมีเสือใหญ่ขนาดสูสีกันกระโจนออกมาขวางหน้าไว้ เจ้าป่าทั้งสองขู่คำรามใส่กันก่อนที่จะทะยานฟาดฟันกัน ทุกท่วงท่าในการจู่โจมต่างก็รับมือกันได้เพราะอาจารย์เดียวกัน เหล่าเจ้าหน้าที่ยังคงตะลึงกับการต่อสู้ของสัตว์ใหญ่ที่ไม่คิดว่าชีวิตนี้จะได้เห็น ผู้กองคุณจ่ารีบพาพวกของคุณหลบไปสิคะก่อนที่สมิงอีกตัวจะออกมา กล่าวจบก็คว้ามือวิ่งหลบไปยังทางบ้านของตนเองเพราะมันเป็นทางที่เชื่อมกับป่า วิ่งสุดชีวิตนะคะตรงไปแล้วคุณจะรอด ทั้งสองกำลังจะหันหลังจากไป ผู้กองรีบคว้ามือของเธอเอาไว้ คุณทั้งสองเป็นใครถึงได้มาช่วยพวกผม รีบไปจากตรงนี้ก่อนที่จะไม่มีโอกาสพวกมันกำลังมา กล่าวจบก็หายวับไปกับตา ไม่ต้องรอคำตอบแล้วนายรีบไปเถอะ กล่าวจบก็ออกวิ่งตาม บานเย็นกลับมาสกัดสมิงไอ้เบิ้มที่ตอนแรกมันสองรุมหนึ่ง ขยินที่บัดนี้สภาพของมันกับไอ้เสือหาญต่างก็มีเลือดไหลออกมาตามสี่ข้าง ก่อนที่จะตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบมันจึงหันหลังออกไป ไอ้เสือหาญก็ตามไปติดๆมันร้องคำรามเสียงลั่นสนั่นป่า ไอ้เบิ้มก็วิ่งตีคู่กับมันมา พอใกล้มาถึงหลุมขวากเสือขยินก็กระโดดขึ้นสุดตัวแล้วหายวับไปกับตา ไอ้เสือหาญกับไอ้เสือเบิ้มก็ตามมาติดๆเสือทั้งสองตัวร่วงหล่นไปยังหลุมขวาก มันดิ้นทุรนทุรายพยายามจะปีนขึ้นมาให้ได้ แต่ยิ่งดิ้นก็เหมือนกับยิ่งถูกบาดลึก ไฟฉายถูกสาดส่องลงมายังก้นหลุม ฮ่าเป็นยังไงล่ะไอ้หานข้าบอกว่าเรียนวิชาให้เอาไปช่วยคนแต่นี่เอาไปก่อกรรมทำเข็นเจ้ากรรมนายเวรเขามาทวงแล้วกรรมใดใครก่อก็ต้องรับผลกรรมไปเถอะว่าไม่มีใครใหญ่ไปเกินกรรมหรอก ใช่มึงจำไม่ได้หรือว่ามึงทำอะไรกับกูและพ่อแม่กูไว้สมแล้วที่มึงต้องรับกรรมและเจ็บปวดอยู่ที่ก้นหลุมนี้อย่าเพิ่งรีบตายล่ะอยู่ตกนรกบนดินก่อนก่อนที่จะไปตกนรกจริงๆ ข้ายอมแล้วข้ายอมจริงๆช่วยข้าด้วย เสียงร้องขอบวกกับเสียงสำลักเลือดเป็นระยะก่อนที่ลมหายใจจะค่อยๆแผ่วลง เลือดในกายไหลจนหมดตัวแล้วตายตอนพระอาทิตย์ขึ้นพอดี สองพี่น้องลาอาจารย์กับขยินเพื่อไปตามบุญตามกรรม ส่วนขยินก็ลาอาจารย์ออกท่องโลกกว้างต่อไป เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องที่ผมนำมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้สำหรับท่านผู้ฟังท่านใดที่เพิ่งเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรกฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับเล่าเรื่องหลอนในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ